สวัสดีครับ ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาชมรถ Fortuner ของป๋าเจี๊ยบหัวมุม Ground Zero One Band ซับวูเฟอร์ Ground Zero ตัวแข่ง สิบสอง นิ้ว ในตู้ bandpass สูตรชัยนาทซาวด์ตู้นี้นะครับผมโคลนนิ่งมาจากตู้ sub คอนเสิร์ตย่อส่วนมาอยู่ในรถ เพราะฉะนั้นเสียงจะเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนเธคเหมือนผับ
Life is like an ocean wide. I wonder who I am. No more alone. Some may doubt, but
ส่วนลำโพงกลางแหลม อยู่ประตูหลังเป็นแนว อี เอส คิว แอล เสียงแหลม horn ปรับมุมองศาทิศทางเสียงให้การฟังแบบมีเวทีเสียง ส่วนวูฟเฟอร์นะครับใช้ขนาด สิบ นิ้ว ตีแผงประตูมี port โอ้โห เสียงดนตรีนะครับ เสียงกีตาร์เบส เสียงกลอง tom snare สมจริงเสมือนจริงมาก เป็นระบบ อี เอส คิว แอล External Sound Quality Round ส่วนประตูหน้านะครับ เป็นระบบ ไอ เอส คิว แอล Internal Sound Quality Round เป็นเสียงแหลม Ground Zero หูช้างใหญ่ มุมองศาทิศทางเสียง มุมกระจายกว้าง แผงประตูเปิดหน้าลำโพง ไฟสองชั้น ลำโพง แปด นิ้ว Ground Zero เสียงดีจริงๆ เสียงนักร้องนะครับ มีลีลา มี dynamic สมจริง เสมือนจริงมากครับ
Your mistakes. The time has come to raise the stakes. Life is fine, the future's mine. I know now where I stand.
ส่วนระบบไฟนะครับ นักเล่นเครื่องเสียงรู้กันดีว่า ระบบไฟเป็นหัวใจของระบบเครื่องเสียง คันนี้ใช้แบตเตอรี่ตัวท็อปดีที่สุดที่หาได้ในประเทศไทย เป็นแบตเตอรี่ออ p ติมาราคาแบตเตอรี่นะครับ พร้อมติดตั้งราคาลูกละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะติดตั้งด้วยความแน่นหนาแข็งแรง เดินสายไฟ มีฟิวส์กันไฟช็อตตามมาตรฐานยุโรป มีสายกาว เดินตามหลักวิชาการ ก็คือมีไฟออกไปกี่เส้น สายกาวก็ต้องเท่ากัน ทั้งจำนวนเส้นและขนาดสาย
What a dance, what a chance, what your heart can feel. With a touch, you can change your reality.
อยากฝากไว้ว่าการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เราต้องอิงหลักวิชาการ หลักวิชาการ พร้อมประสบการณ์ ร้านชัยนาทซาวด์เปิดมายาวนานถึง สามสิบห้า ปีเต็มๆ ผลงานเรามีลูกค้าทั่วประเทศจนได้ฉายาว่าไกลอีกนิดไม่ผิดหวัง เป็นสโลแกนร้านไปแล้วครับ อยากได้การติดตั้งตามหลักวิชาการ อยากได้เสียงนักร้อง เสียงดนตรีที่สมจริงเสมือนจริง มีทั้ง Tonal Accuracy และ Spectral Balance เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ